ทำไมผมถึงมาทำโคกหนองนา ก็ในเมื่อผมตัดสินใจที่จะลงทุนกับโคกหนองนาแล้ว ผมก็ต้องทำให้มันสำเร็จสิครับ แต่ถ้าวันนี้ผมไม่ทำที่นี่ ผมกลับไปตรวจคนไข้ ผมกลับไป รับราชการ ผมกลับไปทำงาน ค้าขายอะไรอื่นๆ แล้วโคกหนองนาผมจะเสร็จได้ไงครับ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อเราตัดสินใจและลงทุนลงมือเข้าไปแล้ว เราต้องทำมันให้เสร็จ ต่อให้มันจะต้องใช้เวลาต่อให้มันจะเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน ถ้าสิ่งที่ผมมองแล้วผมคิดว่ามันมีอนาคต ผมสู้ไม่ถอยหรอกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ บนถนนมองไปก็จะเห็นบ่อน้ำนะครับ ภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ ตื่นมาแต่เช้า รีบไปที่ตลาดอำเภอประทายนะครับ ไปซื้อหัวอาหารปลานะครับ พอดีช่วงนี้คิดว่าปลานิลก็เริ่มที่จะเติบโตแล้วนะครับ ก็เลยซื้อหัวอาหารมาเพื่อที่จะขุนให้มันโตนะครับ เผื่อว่า จะได้ขายบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็ มาที่โคกหนองนานะครับ ก็ทำการย้าย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลนะครับ ที่ได้อนุบาลไว้นะครับ หลังจากที่น้ำในบ่อที่สามมันเริ่มที่จะเพิ่มระดับขึ้นมานะครับ ก็เลยทำการย้ายมา ตอนนี้ ก็สบายใจไประดับหนึ่งครับ เพราะว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิล ก็ถูกย้ายจากกระชังเข้ามาสู่บ่อดินนะครับ เพราะว่า ปลานิลถ้าเราเลี้ยงในบ่อดินเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วย เล่าให้ฟังช่วยให้คำแนะนำนะครับ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่เรา ต้องวางแผน สิ่งที่เราต้องเตรียมการ หรือวิธีการปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำพาให้เราสำเร็จนั้น มีอะไรบ้างอยากให้คุณหมอแนะนำนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่ดีนะครับ ผมจะเล่าจากสิ่งที่ผมเห็น และผมก็อยากที่จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองและปรับปรุงนะครับ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราก็ย่อมที่จะหาวิถีทาง หาแนวทางที่จะมาพัฒนาตัวเอง ผมจะไล่ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับไม่สำเร็จทำคืออะไร เรามองตั้งแต่ตัวเราเองนะครับ นิสัย ทัศนคติต่างๆ การประพฤติปฏิบัติตัวเนี่ย คนที่จะประสบความสำเร็จได้ มันจะมีอะไรที่แตกต่างจากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ คืออะไร วันนี้ท่านผู้ชมลองมองกลับไปนะครับ คนที่ยังปากกัดตีนถีบคนที่ยังหาเช้ากินค่ำ คนที่ยังยากลำบากอยู่ ดูวิธีการประพฤติปฏิบัติตัวครับ มันไม่ต่างกับคนที่ จะบอกว่า ไม่มีการศึกษาก็ว่าได้ต้องพูดแบบนี้นะครับเพราะอะไร พฤติกรรม มารยาท คำพูดคำจา ผมสังเกตได้นะครับสำหรับคนที่ยากลำบากเนี่ย มันจะมีอะไรที่คล้ายๆกัน ยกตัวอย่างเช่นคำพูดก็เป็นคนที่พูดไม่มีหางเสียงพูดแล้ว ทำให้คนอื่นไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วย คนที่มี การพูดที่มีเสน่ห์นะครับ มันจะทำให้คนเนี่ยอยากที่จะคุยด้วย ถึงแม้เขาจะไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองหรือไม่ได้มีการศึกษา แต่ถ้าเป็นคนที่พูดจาไพเราะพูดจามีหางเสียง รู้จัก นอบน้อมถ่อมตน คนเหล่านี้ก็จะถูก สังคมเนี่ยให้การยอมรับ คนทั่วไปเห็นก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความเอ็นดู ความคิดความอ่านก็เหมือนกันนะครับ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคนที่ยากลำบากอยู่ ความคิดมันจะแคบมากผมสังเกตเห็นหลายๆคนนะครับที่ผมเห็นในสังคมเนี่ย ไม่ได้คิด ที่จะมองโลกที่ไกลๆ เวลาคิดอะไรก็แล้วแต่ก็จะคิดรอบตัวเองนั่นแหละครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองไปสำรวจตัวเราเอง อย่างผมทำโคกหนองนานะครับ หลายๆคนก็อาจจะมาคอมเมนต์นะครับว่าทำไปแล้วเป็นโคกหนองนี่ ทำไปแล้วไม่ได้อะไรหรอก ทำไมผมถึงมานั่งอยู่ที่โคกหนองนามาถ่ายทอดเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวัน เพราะผมไม่ได้มองแค่ผมนั่งอยู่ตรงนี้หรอกครับ ผมมองไปไกลมาก ในสมองผมผมคิดที่จะต่อยอดจากโคกหนองนานี้ไปสู่ การทำอย่างอื่นอีกเยอะครับ แต่ละวันไม่ใช่ผมไม่ติดต่อไม่ใช่ผมไม่คุยกับคนที่ผมวางแผนร่วมด้วย ผมมีการเจรจาผมมีการวางแผนไว้หมดแล้วครับ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามสเต็ป ทำไมผมถึงมาทำโคกหนองนา ก็ในเมื่อผมตัดสินใจที่จะลงทุนกับโคกหนองนาแล้ว ผมก็ต้องทำให้มันสำเร็จสิครับ แต่ถ้าวันนี้ผมไม่ทำที่นี่ ผมกลับไปตรวจคนไข้ผมกลับไป รับราชการผมกลับไปทำงาน ค้าขายอะไรอื่นๆแล้วโคกหนองนาผมจะเสร็จได้ไงครับ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อเราตัดสินใจและลงทุนลงมือเข้าไปแล้ว เราต้องทำมันให้เสร็จ ต่อให้มันจะต้องใช้เวลาต่อให้มันจะเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน ถ้าสิ่งที่ผมมองแล้วผมคิดว่ามันมีอนาคต ผมสู้ไม่ถอยหรอกครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นครับ หลังจากที่นี่เสร็จ มันจะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามตามมาแน่นอนครับ เพียงแต่ว่า เมื่อเราเริ่มที่จะนับหนึ่ง ที่นี่มันต้องเสร็จก่อนครับไม่ใช่ว่าที่นี่ยังไม่เสร็จเลยก็ไปที่อื่น เดี๋ยวมันก็จะเจ๊งไปหมดครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนค่อยๆมอง เวลามองเราอย่ามองแค่สิ่งที่เราเห็น เรามองไปเนี่ยเราเห็นน้ำครับแต่รู้ไหมว่าน้ำตรงนี้มันสามารถสร้างมูลค่าได้อีกขนาดไหน เราเห็นปลาเราอย่ามองแค่ว่าเห็นปลาเป็นตัวตัว เราต้องมองว่าปลาเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดสร้างอนาคตให้เราได้อีกแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าคิดเหมือนกับคนที่ล้มเหลวคิด อย่าคิดเหมือนกับคนที่ยากลำบากคิด และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับ อยากบอกทุกคนเลยถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ลดการวิจารณ์คนอื่นลง แล้วลองทำตามในสิ่งที่คนอื่นเขาทำหรือคิดต่อยอดในสิ่งที่คนอื่นทำ วันนี้นะครับ ถ้าเราไม่เคยสัมผัสกับงานอะไรเลย ผมอยากบอกพวกเราว่าเราอย่าไปวิจารณ์เขา แต่ถ้าเราเคยทำแล้วเราลุยแล้ว เราผ่านมาอย่างโชคโชนแล้ว ถือว่าเราไม่ชอบงานนั้นหรือเราล้มเหลวกับงานนั้น ให้เราเดินผ่านไป เพราะงานชนิดเดียวกัน ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เคยเห็นไหมครับ สมัยก่อน คนที่มาเก็บของเก่าขาย ถูกดูถูกเหยียดหยามมาก ไม่มีอาชีพแล้วเหรอถึงได้มาเก็บของเก่าหากินแบบนี้ เป็นอย่างไรครับทุกวันนี้ เจ้าของร้านที่รับซื้อของเก่าเนี่ยร่ำรวยมหาศาล หลายคนก็เปิดโรงงานหลอมเหล็กหลอมอะไรสารพัดทุกวันนี้กลับเป็นคนที่หน้าตาดีกลับเป็นคนที่มีการศึกษานะครับ กลับมาเก็บของเก่าไปขายร้านของคนที่เมื่อก่อนเขาเก็บของเก่าขายด้วยซ้ำเห็นไหมครับว่าอาชีพแต่ละอย่างเนี่ย การจะสร้างคุณค่าแต่ละคนมันแตกต่างกัน คนที่เขาสำเร็จนะครับ เขาไม่ได้มองแค่นี้หรอกครับเขาทำไปเขาคิดไปเขาพัฒนาไป เหมือนกันครับ การทำโคกหนองนาเนี่ย ถ้าเราจะมองแค่ว่ามันคือเกษตรมันก็คือเกษตร แต่ถ้าคนที่เขามีวิสัยทัศน์เขาก็จะมองว่าเกษตรนี้จะต่อยอดไปถึงเรื่องของทำอย่างไรที่จะทำให้มันสามารถที่จะสร้างเงินได้ทำอย่างไรที่มันจะมีการผสมผสานทำอย่างไรที่มันจะสามารถแปรรูปอาหารได้ทำอย่างไรมันจะส่งออกได้ ทุกคนเขาคิดครับถ้าคนที่เขามีวิสัยทัศน์หรือมีการมองการไกล คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านผู้ชมลองมองไปได้เลย เอ อาร์ ขึ้นก็เรื่องเดียวครับเรื่องเงิน ใครชวนอะไรก็บอกอย่างเดียวไม่มีเงิน ผมบอกเลยครับคนไหนที่บอกว่าไม่มีเงิน มันจะไม่มีแบบนี้ตลอดไปครับ เพราะอะไรเพราะไม่ได้ใช้หัวคิดเลย คนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะคิดมากกว่าคนที่ไม่สำเร็จตรงไหน ยิ่งเขารู้ว่าวันนี้เขาไม่มีเงินเขายากลำบากเขาจะต้องมองว่าเขาจะหาเงินจากช่องทางไหนที่จะหาเงินมาต่อชีวิตเขาหาเงินมาต่อยอดเขาแต่คนที่ล้มเหลวจะมองแค่ว่าไม่ทำหรอกไม่มีตังค์ไม่มีเงินแต่พอบทจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อเหล้าซื้อเบียร์นี่ไม่รู้หามาจากไหนครับ การที่คนเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณได้ลงมือทำไหมถ้าคุณได้ลงมือทำแล้ว คุณคิดว่ามันไม่ใช่แนวทางคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนทำอย่างอื่น แต่ถ้าคุณคิดว่าเออมันใช่ คุณก็ต้องพัฒนาต่อยอด แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้ทำได้แค่นี้ ฉันก็จะทำแบบนี้ตลอดของฉันไปแหละ เราก็ไม่ต่างกับการที่จะทำงานหาเช้ากินค่ำไปวันๆชีวิตจะฝากอะไรได้ครับ เพราะเราทำแค่เพียงแค่ประทังชีวิต โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็ว หลายๆคนบอกว่าวันนี้ยอมจำนนฟ้าดินแหละ ไม่รู้จะเอาความสามารถอะไรไปสู้กับใคร แค่รอวันที่ ไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว บางทีผมได้ยินได้เห็น ผมก็รู้สึกหดหู่ใจนะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าวันนี้ ตราบใดที่คนเรายังมีลมหายใจ ต่อให้คุณจะอายุน้อยอายุมาก มันคือโอกาสของทุกๆคน ต่อให้คุณวันนี้อายุแค่นิดเดียวอายุน้อยมาก แต่คุณไม่คิดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะอายุมากแล้ว เลยวัยเกษียณแล้วก็ช่าง แต่คุณยังมีพลังในการที่จะคิด คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกๆคนนะครับผมพูดตอกย้ำมาเสมอ ต่อให้คุณจะขยันอีกร้อยเท่า ต่อให้คุณจะทำงานหนักอีกเป็นพันเท่า ถ้านิสัยของคุณไม่ดีไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลยครับ ผมบอกเลย คนที่จะประสบความสำเร็จ จิตใจต้องดีครับ วันนี้ถ้าใครยังนินทาชาวบ้านถ้าใครยังคิดที่จะเอาเปรียบคนอื่น หยุดเลยครับ ต่อให้คุณจะทำงานหนักอีกร้อยเท่าพันเท่า ไม่มีทางที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ครับ ผมบอกแบบนั้นเลยครับ เห็นมาเยอะแล้วครับ ไม่มีใครเขายอมรับคนที่เอาเปรียบคนอื่นคนที่นินทาคนอื่น แต่คนที่ จิตใจงาม สักวันหนึ่งคนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จแน่นอน ผมฝากท่านผู้ชมให้เชื่อตามที่ผมพูดนะครับ เพราะผมผ่านมาเยอะแล้ว ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ ผมถึงได้อยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง สักวันหนึ่งท่านผู้ชมจะสามารถ มีอิสรภาพทางการเงิน เหมือนกับที่ผมเคยพูดมาตลอดว่า ชีวิตของคนเรา เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่เราเป็นคนที่กำหนดชีวิตของเรา วันนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ